สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามทุกวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำครับสำหรับใครดูคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับรับโบนัสทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีครบที่เดียวจบครบวงจรครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด over เท่านั้นครับ เฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนครับใครอยากศึกษาแนวทางหรือต้องการค้นวิเคราะห์ต่างๆการลงทุนนะครับหาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี ไอ พี ได้ก่อนใครนะครับหากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคัดเน้นๆวันนี้นะครับศึกฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมกองกับตูลูสครับ เรามาดูในสถิติของเจ้าบ้านนะครับผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับกินราคาไปถึงสามนัดครับ ในส่วนของทีมเยือนนะครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเกมเยือน ชนะไปสี่เสมอหนึ่งครับกินราคาไปถึงสี่นัดรวดครับ พบกันห้านัดหลังสุดนะครับเกมเย่าเยือนเดียวกันของกองนั้น ชนะไปถึงสี่นัดครับเสมอหนึ่งนัดและกินราคาไปถึงสี่นัดครับ เรทแฮนดิแคปเปิดมาที่กองรองปปนะครับในเรทปปนี้กองสถิติสี่นัดหลังสุดนะครับกินราคาไปถึงสามนัดครับ แสบอลอยู่ที่เจ้าบ้านหกสิบต่อทีมเยือน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับสถิติของทั้งคู่นะครับน่าจะเป็นการแพ้ทางบอลกันมากกว่าครับคิดว่ายังไงนัดนี้เจ้าบ้านก็น่าจะเอาอยู่แน่นอนครับขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านครับโอกาสชนะมากกว่าสองโอกาสครับ ขอวางไปที่กองรองปปครับสกอร์ที่คาดกอง ชนะตูรูสสองประตูต่อศูนย์ครับ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครนะครับ ติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับรับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด over นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ